ลองในความฝัน
จันทิมา จันทิมา
เป็นที่มาในท้องเรื่องจองใจ จองทัพ
จันทิมา แสนเสียดายความฝันนึกสำคัญ ว่าจริง เหมือนกามเทพเอาสอนยิง เอา ผู้หญิง มายืน จะเป็นชาย ไม่หมายเชื่อทำไม เนื้อ เธอนิ่ม ดูแก้มออกหน้าอิ่ม
ค่ำคืนนั่นเอง
ดูหน้า ชิมหน้าชื่น เธออยู่ที่ไหน พี่จะไปขอ กลับมาฟันต่ออีกคืน จันทิมา
ภาพที่กษัตริย์บาสลองได้เห็น ทำให้พระองค์ได้หลงไหล ในตัวของจันทิมาแห่งพม่าใต้ กษัตริย์ชายชาตินักรบแห่งพม่าเหนือ
จันทิมา เจ้าอยู่ไหนเนี่ย
ต้องพร่ำเพ้อ
จันทิมา
ตื่นจาก การบรรทม
มาให้พี่เห็นอีกสักคนตัวพี่เหมือนคน บ้าคลั่ง จันทิมา
แต่งตัวเป็นชาย ร่างกายเป็นหญิง
จันทิมา เจ้ากลับมาพี่แล้วใช่ไหม เจ้ากลับมาพี่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่พระองค์กระหม่อมฉันไม่ใช่ยันที่มา
มึงใครวะ
กระหม่อมฉันมีมดลูกที่ไหนนะเนี่ย
โอ้ยบ้า นี่มึงไม่ใช่จันทิมาเลยเนี่ย มาให้พี่เห็น ไอ้เหี้ยนี่คิดไม่ดีกับกูแล้วเนี่ย จันทิมา จันทิมา
บาสลอง
กลับมาหาพี่จันทิมา
ต้องหลงไหล
จันทิมา
ในตัวของจันทิมาแห่งพม่าใต้
โอ้โห จันทิมาทำไมหนังยานจังเลย
พระองค์อย่านะเพ อย่านะเพคะ
จันทิมา
สร้างความสงสัย
แหมหนีพี่ไปทำไมไหมพี่จูบทีสิ
ทำไมจันทิมาหนังถึงติดมือบาสลอง
พระองค์ ถ้ามีอะไรกับหม่อมฉันแล้วพระองค์ต้องรับผิดชอบนะ
รับผิดชอบทุกอย่างเลยจันทิมาจ๋า
แล้วถ้าหม่อมฉันท้องแล้วจะออกลูกทางไหนเนี่ย
จันทิมาหรือเปล่าเนี่ย
ว่ายบ้าแล้ว
บ้า ไม่ใช่จันทิมาเลยเนี่ย
ผม
บทบาทน้องบอยเอกภพครับ
ใคร ผมต้องการเจอใคร
จันทิมา แต่งตัวเป็นชายภายในเป็นหญิงอะ
มาหาพระองค์
ใช่
แต่งตัวเป็นชาย ภายในเป็นหญิง มานานหรือยัง
มาเมื่อกี้นี่เอง
อ้าวอีดอก ยืนบิดอยู่ นี่แหละใช่เลยละ ใช่เลยละ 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 บ้า
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
นี่ใครเนี่ย
ตะกองดาวพระเจ้าค่ะ
ตะกองดาวน้องพี่เห็นจันทิมาหรือเปล่า
รูปร่างยังไงพระเจ้าค่ะ
จันทิมารูปร่างเหมือนผู้ชายเลยแต่ภายในเขาเป็นหญิงที่สัมผัสได้เนาะ
หน้าหวานหวาน
หน้าหวานๆเลย
ตัวสูงสูงหน่อย
สูงสูงเลยสูงประมาณเนี้ย
นวลพระเจ้าค่ะ
อีดอกยืนบิดหาเรื่อง
โอ้ จันเอ๋ย จันทิมา
ยืนหาเรื่อง เฮ้ย
จันทิมาจ๋าขออีกทีสิ ไปไหนแล้ว
ชิบหายแล้วมีลูกออกมาจะเรียกกันยังไงเนี่ย
จันทิมา ใช่จันทิมาหรือเปล่า
ไม่ใช่ เดี๋ยวโอ้โหดูดแล้วเต็มหน้าเลย
โน่
นี่
คืนนี้อย่านอนแยกห้องกับกูนะ
พระองค์อย่าพูดอย่างนี้สิเพคะผมฉันไม่ชอบ
อีดอกทอง ชอบให้กูด่านะ ใคร
ผมฉันอังสุมาเอง พระองค์เป็นอะไรไปเนี่ยพระเจ้าค่ะ
ไม่พี่เห็น อีกสักคน ตัวพี่เหมือนคน บ้าคลั่ง ได้กอดเธอ หลายครั้ง ใจพี่ยัง คลึกคืน อังสุมาทหารเอกของข้า
พระองค์ท่าน
ไปรับรางวัลก่อนทหารเอกข้า มีใครเห็นจันทิมาบ้างเนี่ย
ขอบพระคุณนะครับ
ตะกองดาวน้องพี่ไม่เห็นจันทิมาจริงๆเหรอ
ขอบคุณพี่ชายนะครับพี่มหาชัยนะครับ
ครับขอบพระคุณ
จันทิมา
ดวงใจทุกๆดวงนะครับที่มอบให้
ใช่จันทิมาหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่
นี่ใช่จันทิมาจริงเหรอเนี่ย โอ้โหผิวเนียน ขอบคุณครับเราเล่น
ใครนะ
พี่เว้ยพี่
อังสุมาไทยเอกข้า บัดเดี๋ยวนี้เนี่ย ข้าได้ฝันไว้ว่า มีชายคนหนึ่ง ไม่ใช่ชายสิ เธอไม่ใช่ผู้ชายเธอเป็นผู้หญิงแต่แต่งตัวเป็นชาย
พระองค์หมายความพระองค์ฝันไปเหรือพระเจ้าค่ะ
ใช่
พระองค์ท่าน ผมฉันคิดว่า คนเรานะกินมากก็ฝันมากอาจจะไม่เป็นความจริงอย่างที่พระองค์คิดก็ได้นะพระเจ้าค่ะ
แต่ข้าคิดว่าความฝันของข้าเนี่ยมันเป็นความจริง ถ้าเป็นความจริงขึ้นมาเนี่ยข้า จะยกเสลี่ยงเงินเสลี่ยงทองไปแต่งงานกับจันทิมาแห่งพม่าใต้ แต่อังสุมา ฟังกูสิ
พระเจ้าค่ะผมฉันฟังอยู่
อังสุมาหลังข้า ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายเนี่ยข้าคงไม่ยอมเป็นแน่จะถือว่ามาหลอกลวงข้าในความฝันข้าจะยกกองทัพไปเหยียบพม่าใต้ให้มันลาบเป็นหน้ากอง จันทิมา
แต่ถ้าว่าเป็นผู้หญิง
อังสุมา รับคำสั่งจากข้า เจ้าจงไปวาดภาพของจันทิมา คนที่ข้าฝันถึง ไปวาดมาให้ดู ว่าจันทิมาเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสืบมาให้ได้ถ้าสืบมาได้กลับมาข้าจะไม่ว่าให้อย่างงาม
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ รับคำสั่งองค์ราชาจะมุ่งหน้ารีบไป จะรีบกลับมา ไวๆจะไม่แวะไป ที่อื่น จะรีบกลับมาให้ท่าน อย่างช้าก็วัน ระรื่น
อีกบทบาทการแสดงครับของโน่ผู้นำทีมงานพระเอกสุดที่รัก ความสามารถด้านการแสดง